สรรหามาเล่าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ในการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเลี้ยงผำนั่นเองนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกับคุณธีรวัฒน์วิไลรัตน์ประธานบริหารบริษัทไร่สายชน 101 จำกัด และคนที่2ค่ะ คุณไพฑูรย์อินหา ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านวังร่อง ตอนนี้ทั้งสองท่านอยู่กับเราในรายการและสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะชื่อ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
โครงการน่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่นะคะเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนนะคะ ถึงที่มาของโครงการนี้เชิญค่ะ
ครับที่มาของโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านวังร่องร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโดยท่านนายกอัครเดชทองใจสดแล้วก็ท่านรองนายกครับท่านณรงค์ศักดิ์หอมมาลัยนะครับที่จะช่วยส่งเสริมอาชีพ
อืม อืม
เสริมให้กับผู้สูงอายุซึ่งนำเรียนว่าบริบทของชนบทนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุจะไม่มีรายได้หลักเลย
อ๋อ
จากในการครองชีพจะมีรายได้ส่วนใหญ่ก็จากเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุซึ่งน้อยมากบางคน600 700 800ซึ่งแนวคิดของท่านรองณรงค์ศักดิ์ท่านก็บอกว่าถ้าเราส่งเสริมอาชีพอะไรที่มันไม่ใช้แรงงานมากนัก
อืม อือฮึ
ไม่ใช้ พื้นที่มากนักเหมาะสมกับผู้สูงอายุที่สามารถทำได้จะมีแนวทางอะไรไหมก็เลยมาดูกระบวนการการเลี้ยงผำซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นของชุมชนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันก็มีองค์ความรู้อยู่ตรงนี้แล้ว
อือฮึ
เราจึงได้คิดหาวิธีและทดลองเลี้ยงในระบบที่ว่ามันสะอาดเลี้ยงในท่อซีเมนต์อะไรประมาณนั้นครับโดยน้ำจุลินทรีย์ที่เราใช้ในแปลงผักอินทรีย์อยู่แล้ว
อา
ก็ ในผลการทดลองเลี้ยงก็อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์และบ้านวังร่องแล้วก็สวนราชพฤกษ์ของอบจ.ที่เขาค้อครับ
ค่ะ
ทำการทดลองแบบผสมผสานเลี้ยงแล้วเอาข้อมูลทั้งหมดมาตกผลึกร่วมกันจนกระทั่ง คาดว่ามันจะน่าได้ผลนะครับก็เลยเข้าสู่โครงการนี้ได้
ค่ะแล้วทางไร่สายชนนะคะเห็นโครงการดีๆแบบนี้โอ้โฮ อดรนทนไม่ไหวแล้วฉันต้องมีส่วนร่วมในการส่งเสริมหนึ่งเลยเพื่อให้คนในชุมชนมีรายได้และทำให้ผลิตภัณฑ์ของคนในชุมชนนี้เกิดความยั่งยืนเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับก็ทางฝั่งบริษัทผมนะครับก็เป็นบริษัทที่ทำอาหารสุขภาพอยู่แล้วเช่นผงผักบรอกโคลีหน่อไม้ฝรั่งก็คือผักในชุมชนนี่แหละนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
support จากกลุ่มเกษตรอยู่แล้วที่เป็นเกษตรอินทรีย์มาทำผงแล้วก็ส่งเข้าห้างนะครับส่งเข้าจำหน่ายหรือส่งออกต่างประเทศทีเนี้ยวันหนึ่งก็คือได้ไปเจอกับบูฟเฟียหรือผำเนี่ยว่า
อืม
อืม
ประโยชน์เยอะ ทีนี้ประโยชน์เยอะเนี่ยไอเดียก็คือว่าถ้าเกิดเรามาทำเป็นผงชงดื่มมันก็น่าจะเป็นเศรษฐกิจที่มันสามารถ support ปริมาณเข้ามาได้แล้วก็แปรรูปส่งไปได้ทั่วๆ
แล้วมันดีกับคนยุคนี้คือมันสะดวกและเร็วและได้สุขภาพ
อ่า
ผำเนี่ยจุดเด่นของเขาเลยก็คือเรื่องโปรตีนนะครับตอนนี้ก็คือว่าถือว่าสูงสุดในโลกเทียบน้ำหนัก
อือฮึ
ค่ะ
แห้งซึ่งทั่วโลกเนี่ยก็จะมองว่าเป็น
อ๋อ
superfood ตัวใหม่
ค่ะ
ที่มาทดแทนพืชอาหารอย่างถั่วเหลืองนะครับเพราะว่าถั่วเหลืองเนี่ยมันปลูกแล้วกินพื้นที่นะครับแล้วก็ผำเนี่ย ไม่กินพื้นที่และยังช่วย save คาร์บอนด้วยเพราะปลูกในน้ำเลี้ยงน้ำครับก็
คาร์บอนต่ำอุ๊ยดี
เออคาร์บอนต่ำ
เป็น คาร์บอนเครดิตได้ด้วยครับแล้วก็เป็นของขวัญของประเทศไทยด้วยเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยก็บริโภคมานาน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับทางหน่วยงานภาครัฐหรือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ไปค้นพบว่าอ้าวของดีของคนไทยนะครับเขาถึงขั้นว่าเรียกว่าเป็น green caviar
ว้าว
นะครับ
นะเป็น
อ๋อ
นอกจาก
คาเวียร์สีเขียวอะไรอย่างงี้
ครับนอกจากโปรตีนสูงก็ยังให้วิตามิน B เท่ากับไข่ 12 ฟอง
โอ
โอ้โ
นะครับ
้
แล้วก็มีแคลเซียมแมกนีเซียมพวกนี้
ห
มากกว่า ผักโขม 5 เท่านะครับก็เรียกว่าเป็น superfood จริงๆ ถ้ามองในทุกด้านทุกมิตินะครับก็เลย
ใช่
นำมาทำเป็นผง
อือฮึ
ซึ่งก็ทดสอบว่าเอ๊ะมันพอจะเป็นไปได้ไหมถ้าเป็นผงเนี่ย ประโยชน์พวกนี้มันก็จะทานได้บ่อย
จะยังอยู่ไหม
อ่
อ้อ
คือค
า
สะดวกขึ้น
วามสำคัญของคนที่รักสุขภาพครับคือต้องทำได้บ่อยทำได้สม่ำเสมอหรือวินัยทีนี้วินัยมันก็จะต้องมาตามความสะดวก ซึ่งเราไปซับเรื่องความสะดวก
อืม
คุณสามารถทานผำทุกวันได้ก็คือตักใส่น้ำชง
อะฮะตอบโจทย์ตรงนี้
แล้วก็ ครับแล้วก็พัฒนามาเป็น ผำที่เป็น plant based
อา
คือเอาไป mix กับถั่วต่างๆแล้วก็ผักต่างๆประมาณ
อืม ค่ะ
อือฮึ
12 ตัวเป็นลักษณะของ
อือฮึ
whole grain powder mix คือตักใส่น้ำเย็นเขย่าทานเนี่ยเหมือนเรา
มาพูดแล้วไม่เห็นภาพดิฉันเตรียมพร้อมแล้ว
คุณสินีนาฏดิฉันจะบอกว่า คือเหมาะกับดิฉันเหลือเกิน
เหมือน
ดิฉันเตรียมพร้อม
คนที่ไม่มีเวลาคนที่เพิ่ง
ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่เคยดูแลตัวเอง
เริ่มหัดดูแลสุขภาพ
ค่ะ
อะไรแบบนี้
ครับ
ด้านในคือดิฉันตัก ผำแห้งใส่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
อ่า
ใส่ไป 1สกู๊ปเสร็จแล้วน้ำเย็นค่ะเพื่อความสดชื่นในการรับประทานของเรานะคะ
ครับ เทคโนโลยีน้ำเย็นนี่ก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับเป็นมาจากญี่ปุ่นเครื่อง
อืม
ดิฉันว่าเพ่งเล็งมากอะดูมีความสนใจ
ใส่ไปประมาณ 400 ml
เพื่อให้ตัว powder เนี่ยมันยังเก็บไฟเบอร์ทั้งหมดไว้ได้ครับนะครับไม่ได้สกัดเหมือนเราปั่นทานพอเรา
อือฮึ อาต่อไปเชค
shake ปุ๊บเนี่ยเหมือนปั่นทานแต่ว่าความละเอียด
เขามีความชำนาญ
ละลายง่ายนะดิฉันคือทานเวย์ทุกวัน
คนนั้นมีความชำนาญ
โอ้
ดิฉัน
คุณดู
ถ้าเหลือ
ละ
คุณสินีนาฏคุณผู้ชม
ทานเวย์มาทานตัวนี้เลยอันนี้
ใช่
ดูคุณสินีนาฏมีความ
ครบกว่าครับ
เพราะว่าละลายไวเพราะเราจะเจอนะคะถ้าเป็นโปรตีนจากสัตว์เนี่ยการละลายเขาจะละลายได้ช้าแต่นี่คือเป็นโปรตีนจากพืชละลายได้ไวเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เล่าคุณผู้ชมฟังหน่อยบางคนเหมือนคุณสศิยังไม่รู้ว่าผำคืออะไรผำคือตระกูลสาหร่ายหรือเปล่าคะเล่าคุณผู้ชมฟังหน่อย
ชำนาญ อ่า ไม่รู้จริง
ผำนี้มันเป็นพืชน้ำชนิดหนึ่งฮะ
อืม
ๆค่ะ
ซึ่งสังคมชนบทนิยมนำมาทำเป็นอาหารพื้นบ้านแต่ณ
ว้า
เช่นอะไรคะ
ปัจ เอามาแกงเอามาคั่วหรือเอามาทอดเจียวใส่ไข่อะไรประมาณนี้
เทสด้วยเลยครับสวยครับ
อ๋อฮะ
ได้ทุกอย่างฮะ
ทำไมดิฉัน
ก็มัน
อ่า
ไม่เคยรู้
เหมือนกับเป็น อาหารที่สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายๆอย่างแล้วก็
ค่ะ อ่า
สิ่งที่เราเพิ่งรู้แล้วเป็นงานวิจัยนะครับก็คือโปรตีนจากไร่สายชนที่นำมานี่แหละดังนั้นนะครับตรงนี้ก็คงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะ
ค่ะ
ช่วยส่งเสริมรายได้เสริมให้กับผู้สูงอายุครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ยังไม่มีรายได้ผมนำเรียนว่า ต้นทุนของแต่ละคนต่างกันมาก เบี้ยยังชีพ 600 ของผู้สูงอายุ
อ๋อจริง
หลายหลายคนไอ้เงิน 600 ของแต่ละคนค่าไม่เท่ากันนะครับ
ใช่
จริง
เงิน 600 ของบางคนกินข้าวได้แค่มื้อเดียว แต่เงิน 600 ของผู้สูงอายุแถวบ้านผม
อยู่ทั้งเดือน
อยู่ทั้งเดือน
อยู่ได้ทั้งเดือน
ทั้งเดือน
แล้วท่านรองณรงค์ศักดิ์ท่านบอกว่าถ้าจะเสริมให้อีกสักเดือนละ
เออ
500-600 เพื่อจะสร้างความยั่งยืนและความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจตรงนี้
อืม
โดยสร้างอาชีพเสริมตรงนี้ขึ้นมาผู้สูงอายุเหล่านี้ก็คงจะมีคุณภาพที่ชีวิตที่ดีขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัว
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะครับ
เออ
นอกเหนือจากเบี้ยยังชีพที่เราได้รับจากรัฐบาลแล้ว และที่สำคัญครับ ในการทดลองเลี้ยงที่เราทดลองเลี้ยงอยู่ คือ
ค่ะ
ทดลองไปแล้วล่ะ ก่อนที่จะทำ
ค่ะ
MOU ก่อนที่จะมาเปิดในรายการนี้ คือผู้สูงอายุกลุ่มที่เลี้ยง เช้ามาเขาก็มีความสุขไปคน
เนาะ เขาได้มีกิจกรรม
บ่อผำมาเห็นผำแล้วก็คราวนี้เขาก็จะตะเวนไปถามกันที่เลี้ยงด้วยกัน
อา
สร้างสัมพันธไมตรีว่าของคุณเป็นยังไงบ้าง ของเราทำไมเป็นแบบนี้อะไรประมาณ
อ่
ผู้สูงอายุ
นี้
า
ไม่ซึมเศร้า
ไม่ซึมเศร้ามีเครือข่าย
อืม
มีเครือข่ายมีเรื่องเมาส์กันเออ
มีพันธมิตรที่ดีใช่ครับ ใช่ครับสุขภาพจิตที่ดีขึ้น แทนที่เราจะได้เฉพาะ ความมั่นคงทางด้านอาหารที่ปลอดภัย
อือฮึๆ จิตใจดีตามมาด้วย
จิตใจดีตามมาด้วย เศรษฐกิจก็ได้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะถึงจะไม่มากแต่ผมตามที่ผมนำเรียนว่าค่าของเงินแต่ละคนไม่เท่ากันครับ
อืม
นะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ดิฉันเช็คพร้อมรับประทานเรียบร้อยขออนุญาตดื่มรีวิวให้คุณผู้ชมฟังนะคะ อื้อฮือ ไม่มีกลิ่นให้เรารำคาญใจเลยคือกลิ่นคือเป็นธรรมชาติไม่มีความเหม็นเขียวเพราะปกติเนี่ย
ยั่วละ ยั่วละคุณสินีนาฏไม่ได้ยั่วคุณผู้ชมนะยั่วดิฉันละ
ปกติเขียวขนาดนี้เนี่ยต้องมีกลิ่นความเขียวไม่มีความเขียวเลยมีแต่ความมันแล้วก็สดชื่นรสชาติคือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะมีน้ำตาลเจือปนนะคะเพราะว่าไม่มีความหวานเป็นการ
ครับ ครับ
อืม
สกัดเพียวๆจากผำธรรมชาติจริงๆ
ครับ ครับเป็นผำ50%แล้วก็จะเป็นธัญพืชบดอีก 50%ทั้งหมดจะเป็นการบด
อืม
นะครับไม่ใช่สกัดคือบดรวมกันเพื่อนำกลับไปเขย่าทาน
บดได้ดีมากบดได้ดีมาก
อ่
อืม
คือพูดง่ายๆคือเทคโนโลยีของบริษัทเราคืออยากให้เหมือนกับเราปั่นทานสด
า
เหมือน
แต่ไม่
อ๋อ
ปั่นผัก
ต้องปั่นเป็น instant แทนคือทำผงของเนื้อ
อืม
ค่ะ
ธัญพืชไว้แล้วก็สามารถไป
อือฮะ
shake และดื่มได้เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์มันก็ยังครบก็
ค่ะ
อื
คือมีทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งวิตามินมี
ม
น่ะ
ไฟเบอร์ครบง่ายแล้วก็ย่อยง่ายนะครับแล้วทั้งหมดเนี่ยมันเป็นพืชเมื่อกี้เราเติมอีกนิดนึง
อือหือ
คือนอกจากที่จะ เป็น ผู้สูงวัยเนี่ยเป็นผู้ปลูกแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าเหมาะกับผู้สูงวัยเพราะว่ามันเป็น plant 100%เป็นเวกกี้
อ๋อเป็นผู้รับ
ไขมันต่ำ
100%ครับ
ประทานได้ด้วยเออ
ไม่ ไขมันต่ำใช่ครับแล้วก็ตัวผำเนี่ยมันมีกรดอะมิโนเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ซึ่งเป็นผักตัวเดียวในโลก
อืม
ค่ะ
อันนี้ถึงเขาถึงบอกว่าเป็น superfood
อืม
โดยเฉพาะตัวที่เป็นตัวหลักเลยนะครับซึ่งสูงกว่านม
เขาคล้ายๆ watercress ไหมคะสรรพคุณ superfood กว่า
อ๋อดี ถ้าจะบอกว่าดีกว่าได้ไหม
อา
<laughs> ผ มมาอยู่ในงานสายงานของ Future Food อยู่แล้ว
ค่ะ
มา7 ปีเนี่ยเราเห็น Data ของผำหรือ Wolffia เนี่ย
อือฮึอืม
ต้องใช้คำว่าตกตะลึงเพราะว่า
อืม
สูงมากสูงเกือบทุกมิตินะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ากลุ่มวิตามิน
ใช่
B ซึ่งเป็นวิตามินหลักของมนุษย์กับกลุ่มของโปรตีนหรือกลุ่มของกรดอะมิโนเนี่ย มันสูงกว่าเนื้อสัตว์ ซึ่งแน่นอนครับอันนี้มันไม่ใช่แค่เมืองไทยทั่วโลกก็จับตามอง
ค่ะ
ญี่ปุ่นชอบมาก
ญี่ปุ่นชอบมากครับแล้วก็เป็นงานของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติก็ส่งเสริมอยู่ด้วยครับควบคู่เลย
อือหือ ค่ะและอีกหนึ่งอย่างคุณจักรสิทธิมนต์ค่ะกลุ่มวังร่องวิสาหกิจชุมชนวังร่องเขามีความ
อืม ค่ะ
professional ด้านการปลูกผักเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ทำผักอินทรีย์
อ่า
ขายตามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วใช่แล้วตอนนี้
ไปมาแล้วสิ <laughs>
ที่เลมอนฟาร์ม
ก็คือ เลมอนฟาร์มด้วยนะคะและตอนนี้ก็มีการส่งเสริมการเลี้ยงผำการเลี้ยงผำกับการปลูกผักธรรมดาที่เราส่งเลมอนฟาร์มอยู่แล้วเนี่ยความยากง่ายมันต่างกันไหมคะผู้ใหญ่ความ
เลมอนฟาร์ม
ก็
ท้าทาย
ควายถามว่าตัวไหนมันยาก
อืม
ถ้ามีใจไม่มีอะไรยากสักอย่างเลยครับ
อืม
ตบมือ
ขอให้มีใจเข้ามาก่อนครับ
สุดยอดใช่
จริง
เราจะไม่มีอะไรยากเลยถ้าไม่มีใจต่อให้ง่ายขนาดไหนก็ทำยากดังนั้นครับขอให้มีใจมาก่อนถามว่าเลี้ยงผำนี้ยากไหมผมตอบเลยไม่ยากเลยครับเพราะว่าเราได้รับการสนับสนุน
อืม
วัสดุอุปกรณ์ องค์ความรู้จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับผู้สูงอายุเนี่ยเนาะตรงนี้ผมต้องชื่นชมครับในวิสัยทัศน์ของผู้บริหารตรงนี้อย่างยิ่งนะครับที่มองเห็นถึงความยั่งยืนที่มั่นคงคือยั่งยืนด้านคุณภาพชีวิตนะครับไม่ยากถ้าขอแค่มีใจเข้ามาทาง
ค่ะ
ผมวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์พร้อมที่จะดูแลและแนะนำทุกอย่างและที่สำคัญนะครับเราบริหารจัดการแบบพร้อมทุกอย่างบูรณาการร่วมกัน3หน่วยงานไม่ว่าจะองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์สนับสนุนด้านองค์ความรู้ด้านวัสดุอุปกรณ์ให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสที่มี
อืม
ค่ะ
ใจอยากจะเข้ามาเลี้ยงทางวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์บ้านวังร่องสนับสนุนด้านองค์ความรู้และก็ส่งเสริมดูแลรักษาและควบคุมผลผลิตและก็บริษัทไร่สายชนรับซื้อซึ่งเป็นการบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทานแบบครบวงจรครับต้
ใช่
อืม
นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคุณมีใจเข้ามาคุณได้เลี้ยงคุณมีที่ขายแน่นอนมีหลักประกันที่มั่นคงและยั่งยืนแน่นอนครับ
อือฮึ ไม่ต้องมีปัญหาว่าปลูกแล้วจะไปขายใคร
ใช่
ตลาดนำ
ทำแล้วจะไปขาย
ครับ
นวัตกรรมเสริมไง
ใคร
ครับ
คุณ
อืมใช่
แบบ
ตรง
แล้ว
ลักษณะแบบนี้เลยคือใช้ตลาดเป็น
อือฮึ
ใช่ครับตลาดนำการผลิต
ตัวนำเพราะว่าตอนนี้ ด้านสุขภาพเนี่ยกำลังมาแรงทีนี้ถามนิดนึงได้ข่าวเมื่อกี้พูดมาถึงเรื่องของว่าจะเป็นถ้าใครสนใจเข้ามาแนะนำอย่างงู้นนี้จะให้คำแนะนำ
ค่ะ ใช่ ศึกษาดูงาน
ถามหน่อยค่ะมีโครงการที่อบจทาบทามว่าเดี๋ยวหมู่บ้านข้างเคียงตำบลข้างเคียงอำเภอข้างเคียงเขาสนใจไหมอะไรแบบมีการขยายผลไหมมีการพูดคุยกันเรื่องนี้ไหม
ณตอนนี้เราตั้งกลุ่มนำร่องโดยเป้าหมายของเราคือ300ครัวเรือน
ค่ะ
ในพื้นที่อำเภอหล่มสักครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มนำร่องที่เลี้ยงโดยเราส่งเสริมแล้วก็รวบรวมส่งให้กับบริษัทไร่สายชน
อ
ซึ่งถ้า 3ครอบครัว
ื ม
ตรงนี้นะเป็นกลุ่มนำร่องที่คาดไม่ได้ครับคือตั้งเป้าไว้ต้องประสบผลสำเร็จแน่นอนครับ
ค่ะ อือฮึ
อืม
ก็จะขยายไปทุกอำเภอ
อื
แล้วตอนที่เรานั่งคุยกันอยู่เราคิดตั้งเป้าไว้ว่าจะทำเป็นโปรเจกต์ของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยนะครับเป็นจังหวัดนำร่อง
ม
โอ้
เรื่องผำโดยเฉพาะเลยครับโดยเฉพาะเรามีความพร้อมทุกด้านทุกด้านนะครับไม่ว่าด้านการผลิตด้านการตลาดแล้วก็ด้านการส่งเสริมตรงนี้ผมคิดว่าไม่มีอะไรจะสมบูรณ์เท่าตรงนี้แล้วครับ
ค่ะ แล้วคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่18จังหวัดภาคเหนือถ้าต้องการมาศึกษาดูงานกับผู้ใหญ่สามารถทำได้ไหมคะ
อืมหืม
ก็สามารถมาได้เลยครับณตอนนี้เราก็เป็นศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลูกผักอินทรีย์หรือการเลี้ยงผำคือเรามีศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้อยู่ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มเกษตรอินทรีย์บ้านวังล่องครับก็ประสานแล้วก็ติดต่อมาครับเบอร์โทร
ค่ะ เบอร์
088 780 8548 ครับยินดีต้อนรับนะครับ
และถ้าหากคุณผู้ชมสนใจสินค้าดีๆตัวนี้สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างเชิญค่ะ
ครับก็สุดท้ายนะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือการฟื้นฟูชีวิตนะครับทั้งหมดเลยมันจะขาดอยู่คนหนึ่งไม่ได้เลย คือผู้อุปการะคุณนะครับสุดท้ายแล้ว3ครอบครัวหรือ300ครอบครัวเนี่ยจะมีอาชีพหรือรายได้มีความมั่นคงต่อเมื่อผู้ชมครับช่วยกันสนับสนุนสินค้าไทยนะครับเครื่องดื่มนี้ทานเพื่อฟื้นฟูชีวิต เครื่องดื่มนี้ทานเพื่อฟื้นฟูชีวิตเกษตรกรเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับติดต่อที่สุขภาพดีไปกับยูสมาย101นะครับ
ก็สามารถติดต่อสอบถาม
อืม
ครับ
รายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลย
ใช่ครับมีต้นแบบ
ค่ะ
นะคะ
จำหน่ายแล้วด้วยครับ
ใช่นะคะดิฉันชอบตรงนี้แหละนะคะหนึ่งเลยนั่นก็คือการสิ่งนี้ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวแต่สิ่งนี้คือเป็นความหวังของพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ
ใช่
ใน
ใช่
แล้ว
ชุมชนด้วยนะคะ
แล้วครับใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าทำให้ผู้สูงอายุได้กลับมามีความสุขอีกครั้งนะคะเห็นคุณค่าในการมีชีวิตของตัวเอง
ครับ
อืม
นะคะและไม่ทำให้พวกเขาเหล่านั้นเป็นโรคซึมเศร้าของผู้สูงอายุด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถไปศึกษาดูงานกันได้นะคะติดต่อพี่ผู้ใหญ่ของเราได้เลยนะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านวังร่องอำเภอหล่มสักยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมความรู้ทุกอย่างในการปลูกผักอินทรีย์นะ
ครับ
ค่ะ
คะและก็การปลูกผามตลอดจนขอคำแนะนำได้นะคะเกี่ยวกับการตลาดเพราะว่ายุคสมัยนี้การตลาดถือว่าเป็นเรื่องสำคัญปลูกอย่าง
ใช่ครับ
ใช่
เดียวไม่ได้ต้องคิดถึงตลาดด้วยนะคะว่าตอนนี้เราจะขายไข่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่าน
ขอบพระคุณค่
สวัสดีครับส
นะคะ
ะ
วัสดีครับสวัสดีครับ
ที่มาพูดคุยในรายการนะคะให้เราได้เห็นถึงโปรเจกต์ดีๆโปรเจกต์ของคนไทยที่เราสามารถสนับสนุนส่งเสริมได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการห้องนั่งเล่าแล้วนะคะเราทั้ง4คนพร้อมผู้ร่วมรายการพร้อมทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ